หน่อยได้ไหมคะใบขับขี่ ไหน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 
เพราะฉะนั้นจะมีใบขับขี่เหมือนกันไม่ได้นะคะ เมื่อน้องเกลภูมิใจนำเสนอสุดๆ เมื่อวันก่อนน้องเกลเพิ่งไปสอบใบขับขี่กับพี่ลิซ่า เมื่อเจ้าตัวได้ใบขับขี่ขับรถภายในบ้านได้ถูกต้องตามกฎหมาย แถมคนที่เซ็นอนุมัติออกใบนี้ให้ก็คือซุปตาระดับโลกอย่างพี่ลิซ่า เพื่อนสนิทอีกคนของน้องเกลนั่นเอง โดยเซนเมจกาได้เผยให้เห็นคลิปดังกล่าวพร้อมกับเขียนแคปชั่น เกลขี่รถเล่นในบ้านได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว พี่ลิซ่าอนุญาตค่ะทำเอาแฟนๆถึงกับแซวเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่าลิซ่ารับราชการ นี่คืองานแรกที่พี่ลิซ่าออกเอกสารทางราชการให้กับประชาชน น้องเกลคือประชาชนคนแรกของข้าราชการสาวอำเภอนางรอง นี่สินะถึงเรียกว่าได้ใบขับขี่อินเตอร์ คนไทยคนแรกที่พี่ลิซ่าออกใบขับขี่ให้หลังบรรจุข้าราชการ ซึ่งลิซ่าก็กลับมาทำงานราชการให้น้องเกลคนแรกเลย งานนี้บอกได้เลยว่าลิซ่าเพื่อนเกลไม่เกินจริง อยู่บ้านเฉยๆพี่ลิซ่าก็มาเซ็นให้ถึงบ้าน ชนะทุกแคมเปญ แถมพี่เซนเขาก็ยังมีการแซวหนูเกลด้วยว่าวันที่น้องเกลถ่ายรูปน้องเกลผมแดงหรอ
ไหนขี่ให้ดูหน่อย เกลถ่ายรูปวันนั้นเกลผมแดงเหรอ
น้องเกลเขาสนิทกับพี่ลิซ่ามากนะคะ ความน่ารักของน้องเกลทำพี่ลิซ่าโดนตกเข้าแบบเต็มๆ เพราะที่ผ่านมาก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ชื่นใจ อย่างก่อนหน้านี้ที่มีภาพที่ลิซ่าอยู่ที่เมืองไทยไปเล่นบ้านลมกับเพื่อนๆ และก็ยังมีรูปคู่ของลิซ่ากับน้องเกลตอนที่เล่นด้วยกัน ที่น้องเกลเขาชวนพี่ลิซเล่นหายตัวในผ้าม่าน โดยในคลิปจะได้ยินบทสนทนาสุดน่ารักเกลหายตัวไป จนต้องขอให้เกลกลับมาได้ไหม งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแห่เอ็นดูในความน่ารักของทั้งคู่
เกลกลับมาได้ไหมอ่ะ ว้า
พร้อมกันนี้ลิซ่าก็ยังได้โพสต์ภาพที่น้องแอบิเกลนั่งตักอีกด้วย หรือโมเมนต์ที่น้องเกลนำทีมเพื่อนๆเล่นเกมสะบัดไก่อย่างสนุกสนาน แต่งานนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเขินพี่ลิซ่าจนเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่จนแฟนๆคอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยทีเดียว และการเจอกันระหว่างสองสาวลิซ่าที่บุกเข้ามาถึงบ้านของสาวชมพู่แถมความสนิทของทั้งคู่ก็น่ารักกันมากๆ อย่างโมเมนต์ตอนที่น้องเกลที่ขอร่วมฉลองวันเกิดพี่ลิซด้วยตัวเอง เมื่อน้องเกลถือขนมที่มีเทียนวันเกิดหนึ่งเล่มพร้อมกับร้องเพลง Happy Birthday to พี่ลิซ่าสารังเฮ ก่อนที่จะเป่าเทียนในมืออย่างน่ารักน่าเอ็นดู
Happy birthday, Happy birthday to พี่เอลซ่า
ซึ่งใครหลายคนที่ได้เห็นต่างก็ยิ้มแก้มปริไปกับความน่ารักของน้องเกล ไม่แปลกใจเลยที่พี่ลิซ่าเขาจะโดนน้องเกลตกเข้าเต็มๆ จนแม่ชมออกมาบอกเองเลยว่าวันที่พี่ลิซ่ามาหาก็ได้เป็นตัวของตัวเอง ลิซ่าก็ได้มาเล่นกับเด็กๆแล้วจุ่มของ และเมื่อลิซ่าได้มาเจอกับน้องเกล ความน่ารักความบันเทิงเกิดขึ้นแต่ละช็อตก็คือน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน โครงการนี้ให้เรียกว่าน้องเกลชนะขาดไปเลย พอได้เจอกับน้องเกลที่ไร ความสดใสของทั้งคู่ แต่ละช็อตก็คือน่ารักไม่ไหว งานนี้แฟนๆก็เตรียมความพร้อมอยากจะให้ทั้งคู่หวนเจอกันอีกครั้ง น้องเกลก็คือชนะใจทุกคนแบบขาดลอย